แล้วถามน้องฮกบ้างน้องฮกพัฒนาการเป็นยังไงบ้างนี่กี่เดือนแล้วนะคะ
10 เดือน
10 เดือนแล้วเหรอคะ
10 เดือนเอาไปยืนเอง
เอาไปยืนเองไหนโชว์ซิทำอะไรได้บ้างนั่นน่ะน่ะ
จะยืนไหม
น่ะเกาะได้ไหมเกาะได้ไหม
เกาะได้
กลัวหล่นจากโซฟาซะก่อนนะ
แม่ไม่กลัวเลย
พัฒนาการเป็นยังไงบ้างเธอกลัวบ้างก็ได้ฉันยังกลัว <laughs> เออเก่งยืนแล้ว
นี่ไง <laughs>
ยืนได้แล้ว
ก็ปกตินะพัฒนาการก็เป็นไปตามเกณฑ์แล้วก็พอพาเขาไปเรียนแบบ
เสริมพัฒนาการเด็กๆ
เสริมพัฒนาการมันก็ทำให้แบบบางอย่างเขาก็ไปได้เร็วแต่เราก็รู้สึกว่า ไม่ต้องเร็วมากหรอกเอาไปตามธรรมชาติของเขาดีกว่าใช่แล้วเราก็ค่อยๆดูการเติบโตของเขาว่ามันมีความสุข
ตามธรรมชาติดีกว่า แล้วนิสัยเหมือนใครรู้ไหม
แอร์ว่าเหมือนแอร์
จริงเหรอเหมือนยังไงบ้าง
ซนมากอ่ะพ่อเขาเรียบร้อยไงแม่คือซนมากแล้วนี่ก็ซนมากอยู่ไม่นิ่งเลยนะใช่ไหมอยู่นิ่งไหมไม่นิ่งเลยเนี่ย
อ๋อ เลี้ยงยากไหมเลี้ยงยากไหมแอร์เลี้ยงยากไหม
แอร์ว่าเขาเลี้ยงง่ายนะ เขาไม่มีปัญหาแบบร้องงอแงไม่มีเหตุผลนะทุกครั้งที่เขาร้องไห้คือมีเหตุผล
คือปกติคุณพ่อคุณแม่ต้องบอกก่อนถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ลูกคนแรกจะมีความแบบกลัวนั่นกลัวนี่กลัวลูกหัวโขกกลัวอะไรเราเป็นไหมเป็นแบบพ่อแม่สไตล์ไหนไม่มีรู้ว่าไม่มีเพราะเมื่อกี้นะคะ ไมโครโฟนหลุดนะคะแอร์ลูกนั่งอยู่นี่นั่งอยู่เฉยๆนะลูกแล้วติดไมค์ไปด้วยคือเราดูเราเป็นแบบ ปล่อยเหมือนกันใช่ไหมคือตามธรรมชาติเลย
ใช่ ใช่คือถ้าเราไม่ปล่อยให้เขาได้เจ็บบ้างเขาจะไม่เรียนรู้จริงๆนะแต่เราก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบไม่ดูถึงขนาดที่ว่า
ไม่สนใจเลย
ถึงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยถ้าโอเคมันอันตรายถึงชีวิตอย่างรูปลั๊กไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแค่แบบปล่อยให้เขาคลานกับพื้นแอบปล่อย